ปลาเพลิน
เพื่อนๆวันนี้เราตื่นเช้าเพราะว่ามีนัดที่จะไปตรวจโควิด-19 ค่ะ โดยวิธีการ drivethru แต่ปาจะมาเล่าว่าทำยังไง แล้วก็กระบวนการเป็นยังไงบ้าง เผื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะไปตรวจในลักษณะแบบนี้นะคะ
เรากำลังจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะลองดูว่ามันจะต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง Drive Thru นี่มีป้ายบอกแล้ว เราจะเข้า Drive Thru เริ่มแล้วนะ ลงทะเบียนไว้ค่ะ
ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมครับ เดินเข้าไปเลย เลี้ยวขวาแล้วตรงเลยครับ
ขวารถตุง นี่คือถ้าลงทะเบียนมาแล้วจะสะดวกนิดนึงนะคะ คือไม่ต้องมารอนาน ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ชิดขวา เอาไปไหนอะ อะไรนะคะ
ขึ้นหน้าแล้วเดี๋ยวถอยหลังเข้าที่จอดรถนะครับ
ไปจอดตรงไหนอะคะ
จอดตรงเนี้ยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม ขึ้นหน้าแล้วถอยหลังเข้านะครับ
งง สวัสดีค่ะ
ตรวจกี่ท่านคะ
ค่ะ
ตรวจกี่ท่านคะ
ท่านเดียวค่ะ
ลงทะเบียนมาหรือยังคะ
ลงทะเบียนมาแล้วค่ะ ก็มาถึงเขาให้เราจอดรถเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็ขอดูบัตรประชาชนว่าเราลงทะเบียนมาจริงไหม ส่งตัว SMS ยืนยันว่าเราลงทะเบียนมาจริง ขอดูบัตรประชาชน เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เก็บตังค์เลยค่ะ <laughs> เก็บตังค์เรียบร้อยปุ๊บ เดี๋ยวดูต่อว่าขั้นตอนอื่นคืออะไร ตอนนี้คือปาใส่ทั้งเฟซชิลด์ทั้งหน้ากาก2ชั้นนะคะ ชั่วโมงนี้กันพลาดไว้ก่อนค่ะ ต้องรอนิดนึง แต่ข้อดีของการที่เรามา drive thru ในการตรวจเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปลงในพื้นที่เสี่ยงหรือไปเจอใครที่เสี่ยง เจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะ
จะยื่นใบเสร็จที่จุดตรวจนะคะ ขวามือนะคะจุด3ในซองจะเป็นใบรับรองในการตรวจนะคะ
โอเค ก็คือไปทางนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะขับรถไปจุด3ได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จุดที่3คืออะไรวะ มันมีกี่จุดอะฮะ
ตรวจกี่ท่านนะ
ท่านเดียว
นี่ได้ใบเสร็จหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ตรวจสอบชื่ออายุวันเดือนปีเกิดนะคะ
ชื่ออายุ คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันเดือนปีเกิดถูกต้องค่ะ
เดี๋ยว ถอดแมสนะคะ
ถอดตัวนี้เหรอ แมสด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าต้องป้ายในจมูกแล้วก็ในคอนะคะ
โอเค
แสบนิดนึงนะคะลึกนิดนึง
โอ๊ยโอ๊ย
ต่อไปในคอนะคะ
ทำไงอะคะ
อ้าปากค่ะ เรียบร้อยค่ะ รอผล1-2 วันนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่พบเชื้อจะส่งข้อความไปบอกถ้าพบเชื้อจะโทรไปแจ้งรายละเอียด
ได้ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะอ๋อ ตกใจ เนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่านะ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้เร็วมากคือเสร็จแล้วค่ะง่ายดายมากแล้วก็ ผลก็คือว่า ถ้าไม่ติดเนี่ยภายในเราต้องไปแล้วค่ะเขามาไล่แล้ว ถ้าไม่ติดเนี่ยคือภายใน 1-2 วันเขาจะส่ง SMS ไปให้เราปกติก็คือ 24 ชั่วโมงที่ทุกคนรู้นะคะแต่ถ้าติดเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาแล้วก็ต้องส่งผลไปตรวจอีกแลบหนึ่งอีกทีนึง โอ้ง่ายดายมากเดี๋ยวขออนุญาตจอดก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง ระหว่างนี้ปาจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของการตรวจโควิดนะคะอย่างปาเองเนี่ยมาตรวจเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ผลในการทำงานนิดนึงส่วนบางคนอยากมาตรวจเพื่อความสบายใจเนาะเพราะอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้ในครอบครัวติดกันเยอะอาจจะให้สบายใจก็มาตรวจได้ซึ่งการตรวจโควิดเนี่ยมันมี2แบบด้วยกันนะคะคือการเจาะเลือดกับการที่มาสวอปแบบเนี้ย2อย่างคือ pcr กับ Rapid Test ก็แล้วแต่ว่า pcr จะได้ผลที่ค่อนข้างแม่นยำกว่าเพราะว่าเขาใช้ วิธีการแยงเข้าไปในจมูกแล้วเอา สารคัดหลั่งเนี่ยออกไปตรวจในแลบอีกทีนึงซึ่งเขาจะไปหาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสค่อนข้างแม่นยำแต่ตรวจเลือดเนี่ย ก็จะได้ผลเร็วแต่ว่าแม่นยำน้อยกว่านี่เราก็ลองเลือกกันแล้วกันนะคะว่าเราจะไปตรวจแบบไหนหลังจากนั้นเนี่ยการตรวจที่แบบ pcr หรือว่าแยงจมูกเนี่ย มันก็จะมีอีกว่า walk in เข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลหรือว่าจะ drive thru ส่วนปาเนี่ยก็เลือกที่จะมาแบบ drive thru เหตุผลก็คือ1ปาลดความเสี่ยงค่ะเสี่ยงที่จะต้องไปเจอผู้คนที่โรงพยาบาลเสี่ยงที่จะเข้าโรงพยาบาลในช่วงนี้ก็สะดวกสบายนะคะ drive thru นี่ก็ ลองเลือกโรงพยาบาลที่สามารถลงทะเบียนมาก่อน ก็จะสะดวกกว่าไม่ต้องไปเข้าคิวณวันนั้น เพราะว่าตอนนี้คนตรวจเยอะ อย่างมาที่นี่เนี่ยสินแพทย์ปาก็ลงทะเบียนล่วงหน้า1วัน เขาก็ส่ง SMS มาแล้วก็นัดเรามาเลย ก็สะดวกสบายค่ะ ยังไงลองดูนะคะ ชั่วโมงนี้ฝากไว้กันค่ะ เมื่อตรวจผลแล้วก็อย่าชะล่าใจ เราก็ยังคงต้องการ์ดไม่ตกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 คลิปนี้ลาไปก่อนสั้นๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ